ราชามังกรไล่ตามภรรยา แปลโดย Alice มังงะสบายสบาย ท่านอาจารย์ เป็นไงเจ้าคะ นี่คือสิ่งที่ข้าดูแลให้ท่าน สวนยาสวนดอกไม้ นี่นะเหรอ เหตุผลที่เจ้านำยาสมุนไพรของข้าไปทำอาหารว่าง อืม มันเป็นเศษที่เหลือจากการกลั่นยาของข้า จะทิ้งก็ยังไงอยู่นะ ถึงอย่างไรเสียท่านก็ไม่ทานของของมนุษย์อยู่แล้วนี่ ท่านก็ต้องดูหมิ่นสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ท่านอาจารย์ถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจ ครั้งนี้ข้าให้ท่านนะ หืม เอาออกไป สกปรกชะมัด จริงด้วย ข้ายังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ท่านอาจารย์ด้วยนะ เซอร์ไพรส์เหรอ รู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดี นี่ ข้าค้นพบวิธีการกลั่นยาแบบใหม่ ตูม ตูม เอ๊ะ ตุย เออ สังกวนอู่หยาง นี่ ขอขอโทษเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าเอง ก็ไม่รู้เช่นกันว่าเหตุใด มันถึงได้ระเบิดเช่นนี้ ข้าจะซ่อมให้ท่านเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ แง่ ให้อภัยข้าเถอะนะ นี่ ช่วงนี้พลังอำนาจของศาลามังกรดูดุเดือดจัง อืม ก็แหงละ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นพลังอำนาจที่เพิ่มขึ้นใหม่ ว่ากันว่าเจ้าของศาลามังกรเป็นเผ่ามังกรด้วยนะ ศาลามังกร เผ่ามังกรเหรอ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีหลายชนเผ่าเลยสินะ เจ้าว่าไหม เป่าเปา ลมปราณวิญญาณล้อมรอบ ชู โอ๊ย ทำไมไม่อีกแล้วเนี่ย เออ งานเข้าอีกแล้ว ชู ชิบ ชิว ฮะ ท่านอาจารย์ ฮะ